มื้อนี้มาตามจอน้อยพอลี่สามน้อย มีน้อย มีน้อยลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดให้มาแล้วสามน้อยจะเป็นตัวใดลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มารวยกะมาตามแนวทางพอลลี่เนาะ
ครับมื้อนี้ซ้ำมามิติใหม่เด้ มีของใหม่มาให้เบิ่งตามสัญญาครับ
มี ของใหม่นำเสนอพอลลี่นะครับ
ตามสัญญาครับว่าพุ่นละวันหลังวันที่สิบไปวันที่สิบเอ็ดสิได้อันนั้นก็เลยอั่น
เฮ็ดอยากไม่ให้
ครับก็เลยพอดีมื้อนี้เลยฉวยโอกาสแยกน้อยเพราะว่ามันก็เบิ่งมาพอสมควรแล้ว
ครับ
ครับเพิ่นก็สิได้อั่น
ก็มี แนวทางให้เบิ่งเนาะนะครับ
ครับ
ก็มื้อนี้ก็สิโชว์ก็จะเป็นชุดไอ้เฉพาะกิจก่อนเนาะ
ครับครับ
เฉพาะกิจลาวสตาร์แล้วก็กาชาดนะครับ แล้วก็สิมีแยกที่หนึ่งก็เป็นสองคลิปเนาะอีกคลิปหนึ่งคือพิเศษปกติวี
ครับ
ไอ พี
ครับ
นะครับ ก็จะเป็น แยกให้นะครับสามสามอย่างเนาะนะครับ
ครับ
แยกกันนะครับ
บ่ได้มองหลายขึ้น
ถือว่าก็ถือว่าเป็นหลายเกินไปเนาะ
ครับ
คือว่าอยากชัดเจนแล้วว่าเออ ตัวนี้มาตัวใดเด่นตัวใดนะครับเนาะอืม
ครับ
แล้วก็มีชุดหกตัวจับเอาเองกันอะไรกัน
ครับ เอามาให้ครบชุดเลย
คล้ายๆกับเหล้าอ่ะ
บ่แม่นว่า โอ๊ยคือบ่อั่นเฮ็ดแบบนี้ออกมามันมีจักตัวคือบ่เอามาให้เบิ่งแหน่ห่ามีถูกใจเจ้าของสิจับเองนี่เอามาให้พร้อมครับ
อืม
เอามาให้ครบเลย
เอามาเอาชุดจับให้พร้อมกัน
ครับ
พอดีจับให้มากกับมีต่างหาก
แต่แต่ละน้อยเลย
ครับผมถือว่าชัดเจนเนาะตัวเลขเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืมก็ซุ่มมาโดนนี่นะครับพอลี่พอลี่ก็ซุ่มมาโดนนี่เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ตัวนี้ก็สิมีบางครั้งก็สามตัวเลยเนาะพอลี่
ครับคันจับดีๆได้สามตัวละหลายกว่าสอง
แน่นอนว่า
แม่นแม่นครับแม่น
โอ้คักเนาะ
จับดีๆได้สามตัวหลายกว่าสองตามเฮ็ดมา
อืมนะนะครับก็ถือว่า พี่น้องกับซี่ก็คงสิมีโชคกันเนาะ
ก็อืม
เราพิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้
รอเบิ่งมิติใหม่ของเราว่ามันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าก็ถือว่า
ครับ
ตามที่เบิ่งใส่กันก็มัน ขึ้นแต้มลงแต้มนิดเดียวคันแม่นผิด
อืมก็เลยเฮ็ด
ส่วนมากสิถูกเลย
ก็เลยเฮ็ดลดแต้มขึ้นแต้มไปนิดนึง
ครับครับ
นะครับก็สิบ่ลดหลายเนาะ
ครับ
แต่ว่าให้สองสองก็สิมีสองสามสองสี่เออเป็นสองสองก็คือขึ้นลง ประมาณนี้เนาะครับ
ครับครับ
อ่ะก็ลองไปพิจารณาลองไปจับเอาเองเด้อนะครับ จับเองก็ได้นะครับหรือจะเอาพอดีจับให้ก็ได้พอดีเราก็ซุ่มมาโดนแล้วก็เรื่องข้องหาเรื่องจับเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ มั่นใจแล้วว่ามันอยู่ในอั่นในอั่นหลักที่มาวางไว้ให้นี่ล่ะ
อ่ามันจะเป็นลักษณะใด
ครับ
อืม
มันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้อิหยังกับไอ้ลาวพัฒนาของเรา
เล่า ที่ห้องชุดหกตัวกัน
แม่นสังเกตบ่ว่าลาวพัฒนาเราเฮ็ดออกมานี่เราเฮ็ดออกมามันสิมาออกฮานอยหมดเอาโลดจะเป็นเป็นจั่งใดเป็นจั่งซั้นก็เลยคิดว่าเอออาจสิแม่นของเราถอดรหัสแบบนี้จั่งซี้นะถ้าเราถอดรหัสแบบนี้ได้ก็ มาจัดการเบิ่งแล้วเฮามาแยกหน่อยลองเบิ่งมันผัดดีอยู่
อืมอืม เอามาทดสอบแล้ว
ครับ
คัดกรองแล้วเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ก็ทดลองสุ่มมาเป็นแต่เดือนมาเด้ ถ้าพอดีเห็นใหม่ๆก็ จนฮอดมื้อนี้ก็โดนเตือนอยู่นะครับแต่เดือนพุ่นละไปสิบกว่ามื้อพุ่นละ นะครับ
ผู้บ่อยากกัน ลงทุนหลายก็อย่าไปจับหลายเอาซ้ำพ่อใหญ่ลีจับมาให้นี่ก็ได้
อืม ก็ได้เนาะพอดี
อืมคิดว่าบ่ขาดทุนล่ะไป
เด้
อ่า
นะครับก็ลองเบิ่งนะครับ ก็ลองเบิดสักหน่อยก็ได้
ก็เล่นนี่เฮาก็เล่นแบบ
มีสติจังหน่อย
ให้มันสูสีกับเจ้ามือเขาจักหน่อยแหน่อย่าให้เขากินเฮาหลายหลาย
เด้
<laughs> เออ
เอานะครับมาแล้วเด้อนะครับตามคำสัญญาเนาะเอาไปตุ้ยใส่มันประมาณดูนะ
ทำสัญญา เอาห้วย
ลืมเลยเด้อเนี่ย ว่าฝากว่าเว้าจังแม่นเว้ย
บ่ได้ยินเสียงสิ เงียบสิ
เอาฝากซ่องเพิ่นได้แม่ตุ้ย
ฝากช่องให้เด้อค่ะ ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวัน คนติดตามก็ยังบ่ทันได้ใกล้สิพออยู่ว่าจะได้ห้าร้อยกว่าค่ะ
ครับผม
ฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ
อืมนะครับ
โอ้คันแม่นสมัยไปจีบพ่อใหญ่ลีคันบ่เว้าจั่งซี้บ่มักเดะ
นี่แหละ เออ
สิ
ไม่จ้าพี่เจ้า
โอ้ยคุยได้เถอะคุณยาย
นะครับ เอานะครับผลงานก็ติดตามหมาพอลี่โชว์แล้วครับชุด
ของไอ้
เฉพาะกิจ
วันที่สิบเอ็ดวันพุธที่สิบเอ็ดครับ
เอา ลงต่ำไป
ครับ
กล้อง
การจับด้วยครับบัดนี้
กล้องบ่เห็น
สิอธิบายเรื่องการจับนำสิจับให้เบิ่งแค่ไอ้ ไอ้สองตัว
อืม
สามตัวนั่นเราไปคิดเบิ่งเอาพ่อใหญ่ลีก็กำลังอันนั่นอยู่แต่อันมีในนี่แหละครับ คือสองตัวนี่ เฮาสิเบิ่งคู่หน้านี่ครับนี่ก่อนนะครับ สองตัวนี่เฮาสิเบิ่งคู่หน้านี่แถวแถวล่างนี่เป็นหลัก
บ่
ส่วนมากมันสิออกตัวนี้ นี่ข้างหน้านี่ครับ มันสิออกตัวนี้ มันสิเพี้ยนกับเพี้ยนน้อยเดียวครับ นี่ ส่วนมากมันก็สิตรงอยู่ล่ะ
อืม
ครับ ส่วนมากก็สิตรงอยู่ คุณตุ้ยช่องเห็นมาแล้วบ้างอธิบายบ้างนี่
เห็นมันจับกล้องหาใส่เอา
เออ
ยกใส่เอา
คงเห็นชัดแคปไปเด้อครับ เด้อ
อืมนะครับก็จะเป็นชุดล่างสตาร์สิพอลี่
มันจังสิได้ ครับ
ก็จะจับให้แปดห้าสองกันวะ
ครับ
สองสามมันคือตัวยั่ง
ครับ
ตัวขึ้นลงก็คือสองสองกับสี่สองสี่
ครับครับ
ลักษณะนี้เห็นปะนะครับ
แม่นครับ แม่น
อืม ตัวตัวไอ้ดอกจันแดงเนี่ยหมายถึงว่าตัวเน้นนะครับ
ตัวนี้ครับ ตัวคู่หน้ามันเลยล่ะ
อืม คือว่าไงตัว ตัวที่พอลี่จับไปประจำลักษณะนี้
ครับ
จังไงเฉพาะกิจกับเจ็ดศูนย์สาม
อันนี้ ครับผมครับ
กับห้ากับมากับศูนย์ห้า
ครับ
บานนี้เขาประกันขึ้นลงให้คือศูนย์สี่ศูนย์หก
ครับ
ประมาณนี้นะว่า
ครับผมครับ
นะครับคือกัน ชุดกระชากคือกันนะครับเก้าเจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดสามนะครับอืม
อันนี้วางแนวทางมาให้
เออ
จับเองเอาเด้อครับเด้อแต่แต่ละหลักแต่ละน้อย
เออ อืมอืม
วางแนวทางมาให้จับเลยว่า มันต้องอยู่ภายในเลขตัวนี้
อืม
ครับ
สามตัวนี่สามารถตัดเหรียญได้บ่พอลี่
ครับครับ
จักจักแปดสองห้าก็คือสองห้า
ครับครับ
ศูนย์สามเจ็ดแปดทั้งสี่ป่ะ
อันอันนี้
ตัดเหรียญสามตัว
พ่อใหญ่ลีนี่จับมันตามแนวทางบางที่แนวทางมันก็สิ
อืม
อาจสิไกลไปใส่ตัวหนึ่งจังซี่
อืม
ที่จริงแล้วการจับสามตัวคือสิจับเป็นตัว V เด้อครับเด้อ
อืม
จับเป็นตัว V จังซี่
เออ
อันนี้ก็อาจสิ V จังซี่คือกัน
อืมอืม
ครับ ก็ลองเบิ่งลองเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นจังได
อ่านะครับ
เราจั่งค่อยเบิ่งแนวทางจับก็ได้ครับ
อันนี้เป็นชุดเออ ลาสตาเฉพาะกิจกาชาดเด้อนะครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ
ครับ ครับ
อ่ะพอลีลงนะครับเดี๋ยวปวดแขน เอานะครับก็ชัดเจนเด้อนะสำหรับแนวทางพอลี อืม เล่
มามาตามสัญญา
แยกเนาะชุดแยกเนาะอืมสีแยกหลายก็ จังหน่อย ธรรมดาเขาก็สิว่ามีแต่วีพี่ ปกติพิเศษเห็นว่าล่ะนะครับของเขาก็เฮ็ด ลาสตาเฉพาะกิจกาชาดเดี๋ยวมันจะโดนแล้วนะครับก็เลยบ่ทิมเนาะพอดีเนาะ
ครับ
แยกให้เป็นคือเก่าเนาะนะครับ ผู้เพิ่นหาซื้อได้เพิ่นก็ ลองเบิ่งนะครับ ถือว่าเป็น ชุดแยกให้นะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผู้ใดจะตาม ชุดพิเศษ นะปกติแล้วก็วีพี่ตามอีกคลิปนึง
ครับ
ตามน้อย
อืม เอาก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดท่านมั่นใจก็ลอง แคปหน้าจอไว้เบิ่งก่อนก็ได้นะครับ
มึงครับแคปไว้เบิ่งก่อนก็ได้ครับบ่ทันมั่นใจครับ
ผู้ใดอยากลองเสี่ยงก็
แต่ว่าตาม
จัดไปเลยเนาะ
ตามที่เฮ็ดมานี่ คันว่าลงทุนลองเบิ่งอาจสิเสียดายย้อนหลังเด้เสียดายย้อนหลัง
แต่ ชุดสามตัวนี่เขาดีกัน
ครับ
อืม กับพี่น้องก็
ตอนนั้นมันสโลแกนหาเลขยามมื้อเช้าเงินยามมื้อแลงเนาะแต่ว่าอันนี้สโลแกนใหม่เด้
เออ เอาได้ไปเลย
เลขตามสั่งคืออาหารตามสั่งครับ
สั่งนะครับ
เลขตามสั่งครับ
เออเจาะไปเลยเนาะเจ๊
ครับ
พี่น้องอยากได้เจาะก็เจาะให้แล้วนะครับ
เกินเพิ่นสั่งอยากให้เจาะก็เลยเจาะแล้ว
ครับเจาะก็ไม่ได้เจาะเดียวเลยเด้ ครับ
เจาะให้หมดเลยครับ
เจาะเบิดเลย
อา
เพื่อนเขามีจอเดียวสองอันหนึ่งของหนึ่งเอาแต่สุดสาวแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เฮ็ดยังเฮ็ดให้จริงเฮ็ดให้ถึงได้พอลี่
โอ้ยเฮ็ดอิหยังต้อง
เออนะครับ
เราต้องมุ่งมั่นเฮ็ดให้มันได้
เอาสำหรับขอบคุณพอลี่หลายนะครับช่วยทีนึงครับก่อนจะลงคลิปนะครับ
เอฟซี ก็สิสนุกซื้อเนาะ
ครับอย่าลืมแคปไว้เด้อครับเด้อ
มันก็สิสนุกซื้อมันหลายน้อยพุ่น
เอาลาสตานะครับเฉพาะกิจกาชาดนะครับตามนี้ ครับ เออ
อย่าลืมมามองจับเองก็มีเด้อครับเด้อ
จับเบียงตัวแดงเด้อนะครับ
ครับ
อืม ตามนี้ให้โชคให้มานกันสุขสุขคนนะครับสำหรับในทางพอลี่มาด่วนๆนะครับเอาตามต่ออีกคลิปหนึ่งได้พี่น้องนะครับ
ครับ